ติดตามช่อง popcorn diary ของหนูด้วยนะคะ
วันนี้พาแม่กับลูกมาเล่นว่าวดูดิ ไม่สนใจพ่อมันเลย ขนาดพามานะเนี่ย ยังอีก ยังไม่สนใจอีก อ่า เล่นกันเข้าไป สงสัยจะเหนื่อยไม่วิ่งซะแล้ว
ป๊าจะเล่นได้ไหมเนี่ยบอกว่าววันเนี้ยฮะ ไม่ได้ผ่านกันเล่นมาสามสิบปี วินนั่งดูอะไรตรงนั้นไม่ดูไม่ดูคนเล่นว่าวหรอวิน ฉันฟังเพลงดีกว่า ฉันนั่งดูวิวดีกว่าฉันดูแล้วว่าคนเล่นว่าวจะเล่นไม่ได้ <laughs> และแล้วก็เล่นไม่ได้ว่าวยังอยู่ที่พื้นอยู่เลยครับ <laughs> วินป๊าเล่นว่าวไม่ได้ วินเคยดูนะป๊าเล่นว่าวไม่ได้วินวินเคยดูนะ ไหนบอกไปแล้ว ชนอยู่นี่แหละวินป๊าจะเล่นได้ไม่ได้วันนี้ เฮ้ยมันไปข้างหลังเธอต้องวิ่งหน่อยไม่งั้นมันไม่ไปหรอก วิ่งอยู่ตรงนี้แหละ และแล้วก็เล่นไม่ได้โอ้สุดท้ายว่าวได้ขึ้นแล้วกว่าจะได้ขึ้น <laughs> ไม่ได้เล่นมานานว่าวขึ้นไปแล้วครับโอ้ยถ่ายไม่ได้แล้วโอ้ยสนุก <laughs> มีคนเก็บให้ <laughs> คนนี้เป็นคนเก็บว่าวครับ
ครับเอามาให้แล้ว
อ่าใครทำหล่นอ่ะ
ห้องนี้ขาดครับ
ใครเป็นคนทำหล่นอ่ะวิน
ห้องนี้ขาด
ใครเป็นคนทำหล่นป้าเหรอ
ปาวิ่งแล้วนะ
ป้าจะวิ่งว่าวเหรอ
ไม่เอาไม่วิ่งไม่วิ่ง no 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 no
มัน ขาดลูกมันต้องกลับไปซ่อมที่บ้าน
วิ่งแล้วมันจะไป เดี๋ยววิ่งให้ดู
ไม่ไม่วิ่ง
ไม่ไปไกลไม่ไปไกล
ไม่ไกลไปตรงนี้
วินมาคอยดูกับมาม่าตรงนี้ดูนะคนวิ่งว่าวไม่ได้วินคอยดูนะวินมาคอยดูแล้ว ว้าวไม่ขึ้นเลย <laughs> เออวินวิ่งให้ดูดิว้าว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อุ้ยมันไกลเกินไป ถ่ายไม่ได้โอ้ขึ้นแล้วหล่นแล้วทำไมมัน หล่นแล้วอ่ะ
Oh my god.
หล่นแล้วอ่ะ คนนี้ก็หล่นลงไปด้วย ว้ายมีคนหล่นลงมาเขินเขินเขินผู้หญิง เขินผู้หญิงเขินผู้หญิงเลยหล่นแล้ว สองคนนี้เขินผู้หญิงหล่นแล้วคนไม่ได้เล่นเบ้ามาสามสิบปี แล้วก็เอาไปขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นแล้ววิลาวินเร็วมาดูปลาเร็วขึ้นแล้วอุ้ยขึ้นพร้อมกับเครื่องบินเลย
อออก
มาพร้อมกับเครื่องบินเลยครับเห็นไหมว่าวขึ้นไปพร้อมกับเครื่องบินเลย อ้าวแล้วก็หล่นลงมาอีกแล้วครับท่านมีคนไปช่วยเก็บอีกแล้ว
Oh my god.
หลุดเป็นชิ้น <laughs> เงาหลุดเป็นชิ้นส่วนเลย เราจะเล่นได้ไหมเมื่อกี้หางก็ขาดไปอันนึงแล้ว อันนี้ตัวมันก็ขาดไปแล้วอ้าวเป็นที่ปักไปซะแล้ว อ่ะเร็วมาทำการซ่อม ที่วินถือลูกมันเป็นที่ทำให้มันลอยได้ไม่นั้นว่าวมันไม่ลอย วินมาซ่อมเร็ว
เร็วเดี๋ยวปลาส้มก่อน
ไม่ใช่เป็นที่ทำอย่างนั้นลูก
เร็ว
เงา เอามาซ่อมตรงไหนมันหลุดจากตรงไหนปะวินมาซ่อมตรงไหน
เอามาเร็ว
เจ็บ
No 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 no
ไหนวินไปทำการซ่อมให้พี่ๆเขาดูดิเร็วๆๆวางตรงไหน เดี๋ยวมันเจ๊งแล้ว แล้วแล้วก็ต้องนำทำการซ่อมว่าว เพราะว่ามันแข็งแรงมากใช่ไหมวินวินอย่าทำหางหายดิ เฮ้ยทำแรง
Oh my god.
หางหายดิดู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 ถ้าไม่จับไว้อ้าวซ่อมเสร็จแล้วเหรอครับ อาวินพร้อมเก็บว่าว วินพร้อมเก็บว่าว
สงสัยลูกจะเหนื่อยใจแทนว่าวไม่ขึ้นสักที เฮ้อ นอนดีกว่า